เจตนาตอนที่ 1 บรรยายโดย update group
ที่จะไปในแท็กก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะอยู่ในมาตรา 59 วรรคหนึ่งนะครับ ที่กฎหมายได้วางหลักไว้ว่าบุคคลจะต้องรับผิด ในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนา เว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาท ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิด เมื่อได้กระทำโดยประมาท หรือเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะครับ หรือว่าโดยแจ้งชัดให้ต้องรับผิดแม้ได้กระทำโดยไม่มีเจตนานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความรับผิดทางอาญา หลักๆก็จะมี2อย่างก็คือเจตนากับประมาทนั่นเองครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของเจตนาในส่วนขององค์ประกอบหรือว่าหลักเกณฑ์ในการที่จะพิจารณาว่าการกระทำนั้นเป็นเจตนาหรือไม่ ก็จะอยู่ในวรรค2กับวรรค3ส่วนในกรณีที่ กระทำโดยประมาทนะครับกระทำความผิดโดยประมาทก็จะอยู่ในวรรค4ของมาตรา 59 นะครับ ดังนั้นมาตรา 59 ก็จะเป็น มาตราหลัก นะครับ ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของประมวลกฎหมายอาญาเลย เพราะว่าความรับผิดทางอาญาก็จะอยู่ในมาตรา 59 ก็คือ เจตนาหรือไม่ก็ประมาทอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยวรรคหนึ่งก็จะบอกว่าความรับผิดทางอาญาต้องมีเจตนาหรือไม่ก็ต้องประมาท ส่วนในวรรค2 3 4 แล้วก็วรรคท้ายนะครับ ก็จะบอกว่า เจตนาเป็นอย่างไรประมาทเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของเจตนาก่อนเลยนะครับ ในวรรค2กฎหมายได้วางหลักไว้ว่ากระทำโดยเจตนาได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำและในขณะเดียวกันนะครับ ผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือว่าย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้น แล้วก็ในวรรค3นะครับ ถ้าผู้กระทำไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นไม่ได้ นะครับ ดังนั้นในวรรค2กระทำโดยเจตนามีหลักเกณฑ์หรือว่าองค์ประกอบ2อย่าง ก็คือกระทำโดยรู้สำนึกในการที่กระทำแล้วก็ ประสงค์ต่อผล หรือว่าย่อมเล็งเห็นผลด้วย โดยคำว่าประสงค์ต่อผลหรือย่อมเล็งเห็นผลนะครับ กฎหมายก็ได้ขยายความหรือว่า บัญญัติเพิ่มเติมในวรรค3ว่าถ้าไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด จะถือว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือว่าย่อมเล็งเห็นผลไม่ได้ ดังนั้นในวรรค3ที่จริงแล้วก็คือเป็นองค์ประกอบที่ซ่อนอยู่ในวรรค2นะครับ ก็คือเป็นการขยายความวรรค2ตอนที่ว่าผู้กระทำประสงค์ต่อผลหรือว่าย่อมเล็งเห็นผลนั่นเอง ดังนั้นคำว่าประสงค์ต่อผลหรือว่าย่อมเล็งเห็นผลก็ต้องใช้หลักเกณฑ์ในวรรค3ด้วย สรุปแล้วก็คือกระทำโดยเจตนามีหลักเกณฑ์อยู่2ประการหนึ่งก็คือรู้สำนึก2ก็คือประสงค์หรือว่าย่อมเล็งเห็นผลคำว่าประสงค์ก็คือ เช่น ตั้งใจให้เขาตายก็ปืนยิงไป ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นกรณีเล็งเห็นผลก็คือ ไม่ได้ประสงค์โดยเฉพาะเจาะจง แต่ว่าคาดหมายได้ว่าน่าจะมีผลอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เช่นมีคนอยู่ในร้านอาหารนะครับ แล้วใช้ปืนยิงเข้าไป แสดงว่ากรณีนี้น่าจะเล็งเห็นผลได้ว่าต้องมีใครคนหนึ่ง คนใดคนหนึ่งในร้านตายแน่นอน เพราะมีคนอยู่เต็มร้านใช่ไหมครับ กรณีเช่นนี้ก็ถือว่าเป็นการเล็งเห็นผล แต่ถ้ามีคนอยู่ในร้าน 20 คน ต้องการยิงไอ้ดำก็ใช้ปืนเล็งไปที่ดำเลย นี่คือประสงค์ต่อผล ก็คือชี้เฉพาะไปเลยว่าคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้ายิงไปแบบกว้างๆในสถานที่ ที่มีคนอยู่กรณีนี้ก็ถือว่าเล็งเห็นผลซึ่งก็ต้องพิจารณาเป็นกรณีไปนะครับดังนั้น หลักเกณฑ์เกี่ยวกับกระทำโดยเจตนาก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันอย่างแรกนะครับก็คือกระทำโดยรู้สำนึกยกตัวอย่างเช่น นายดำนะครับ เป็นโรคลมบ้าหมูนะครับ โดยนายดำไม่รู้มาก่อนว่าตนเองเป็นโรคนี้ก็เลยขับรถไปตามถนน ปรากฏว่านะครับ เกิดเป็นโรคกลางทางชักแดกๆก็เลยขับรถ หรือว่าควบคุมรถไม่ได้ ไปชนคนอื่นตาย กรณีนี้ นายดำมีความรับผิดไหมครับ จากตัวอย่างนะครับผมต้องการชี้ให้เห็นในเรื่องของเจตนา ต้องรู้สำนึกในการที่กระทำการที่นายดำ ชัก นะครับเนื่องจากเป็นโรคลมบ้าหมู ถามว่านายดำรู้สำนึกไหมครับไม่รู้ไม่สามารถควบคุมตนเองได้ดังนั้นกรณีเช่นนี้ นายดำไม่มีการคิดตกลงใจที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งเลย จึงไม่ต้องรับผิดทางอาญานะครับแล้วก็ ไม่เป็นการกระทำโดยประมาทด้วยเนื่องจากข้อจริงปรากฏว่านายดำไม่รู้มาก่อนว่าตนเป็นโรคนี้ ใช่ไหมครับ แต่ถ้าปรากฏว่านายดำรู้มาก่อนว่าตนเป็นโรคนี้นะครับโรคลมบ้าหมูแต่ก็ยังฝืนขับรถไปอีกปรากฏว่าพอขับไปแล้วก็ ควบคุมตนเองไม่ได้เนื่องจากอาการชักก็เลยไปชนคนอื่นกรณีเช่นนี้ ต้องรับผิดอาญา ฐานประมาทนะครับ แล้วแต่ว่าทำให้คนอื่นตายหรือว่าได้รับอันตรายแก่กายนะครับเนื่องจาก ทำไมครับประมาทเพราะอะไรครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าตนเองนั้น เป็นโรคลมบ้าหมูแล้วยังขับรถไปแสดงว่าน่าจะต้องใช้ความระมัดระวังมากกว่านี้เนื่องจากตนเองอาจจะเกิด ชักตอนไหนก็ได้แต่ยังฝืนไปแสดงว่าไม่มีความระมัดระวังเมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นเนื่องจาก อาการชักเนื่องมาจากโรคลมบ้าหมูนะครับกรณีนี้ก็ต้องรับผิดทางอาญา ดังนั้นหลักเกณฑ์ประการแรกของการกระทำโดยเจตนาก็คือต้องมีการรู้สำนึกในสิ่งที่กระทำนะครับก็คือตกลงใจที่จะทำนั่นเองนะครับ นอกจากตัวอย่างดังกล่าวข้างต้นนะครับ ที่เป็นโรคลมบ้าหมูแล้วกรณีอื่นๆที่ไม่ถือว่า รู้สำนึกนะครับในการที่กระทำในการเคลื่อนไหวก็คือไม่สามารถควบคุมตนเองได้ไม่มีการคิดตกลงใจที่จะกระทำความผิดก็ได้แก่นะครับเด็กทารกที่ไร้เดียงสา ใช่ไหมครับ หรือว่าคนนอนละเมอสมมติว่าในดำนะครับไม่รู้ตนเองเป็นคนนอนละเมอก็เลย นอนละเมอเสร็จแล้วก็ไปหยิบมีด แทงภรรยาตัวเองตายนะครับโดยที่ในดำนั้นไม่รู้ตัวเลยว่าตนเองละเมอ นะครับนึกว่ากำลังเล่นเกมอยู่นะครับฝันเพราะว่าในดำเล่นเกมบ่อยก็เลยนอนละเมอฝันไปหยิบมีดไปแทงภรรยาตัวเองตายไปกรณีเช่นนี้ก็ในดำก็ไม่รู้สำนึกในการที่กระทำแต่ถ้าในดำรู้อยู่แล้วว่าตนเองเป็นคนละเมอบ่อยแล้วการละเมอนั้นก็มีอาการที่แปลกๆอาจจะทำร้ายคนอื่นได้กรณีเช่นนี้ก็ถือว่าประมาทนะครับ ดังนั้นต้องพิจารณาข้อจริงเป็นกรณีไปนะครับ ทวนใหม่อีกครั้งนะครับกรณีที่ไม่ถือว่ารู้สำนึกในการที่กระทำก็เช่นเด็กทารกไร้เดียงสาคนนอนละเมอ ผู้ที่ร่างกายกระตุกโดยไม่รู้ตัวนะครับหรือว่าผู้ที่ถูกผลักนะครับเช่นนายหนึ่งผลักนายสอง นายสองล้มไปโดนเด็กทารกทับเด็กตายนะครับกรณีเช่นนี้ก็นายสองนั้น ไม่รู้สำนึกในการที่กระทำนะเนื่องจากถูกผลักมานะครับแต่ว่าคนที่ผลักนั้นก็ ถ้าประสงค์ต่อผลหรือว่าเล็งเห็นผลก็ต้องรับผิดทางอาญาด้วยเพราะว่าตนเองนั้นมีเจตนานะครับส่วนคนที่ถูกผลักนั้น เขาไม่สามารถควบคุมตนเองได้ก็ไม่ถือว่าเขารู้สำนึกในการที่กระทำนะครับ หรือคนที่ถูกชนนะครับหรือว่าคนที่ถูกจับมือให้กระทำนะครับในขณะละเมอเช่นนายดำละเมออยู่ภรรยาก็เลยจับมือของนายดำนะครับไปฟันลูกของตนเองตายกรณีเช่นนี้ก็ไม่ถือว่านายดำนั้นมีความผิดเนื่องจากว่านอนละเมอไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับ หรือว่าผู้ที่ถูกสะกดจิตนะครับถ้านำสืบให้ศาลเห็นได้ว่าตนเองนั้นถูกสะกดจิตไม่รู้ตัวในขณะที่กระทำความผิดนะครับกรณีเช่นนี้ก็ ไม่ถือว่ารู้สำนึกในการที่กระทำนะครับ หรือว่าผู้ที่ร่างกายเคลื่อนไหวโดยแรงธรรมชาติเช่นแรงลมพายุ นะครับไม่ใช่การกระทำตามมาตรา 59 เพราะว่าไม่ได้เป็นผลมาจากการตกลงใจนะครับก็คือ ควบคุมตนเองไม่ได้นั่นเองเช่นนายดำนะครับถูกพายุ พัดมานะครับก็เลยล้มเซไปโดนข้าวของของนายแดงเสียหาย ก็ปกติแล้วถ้าทำให้ข้าวของนายแดงเสียหายโดยเจตนาก็เป็นความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าการที่นายดำล้มนะครับเนื่องจากลมพัด ควบคุมตนเองไม่ได้กรณีเช่นนี้จะถือว่านายดำมีเจตนาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่รู้สำนึกในการที่กระทำเขาไม่มีการคิดตกลงใจนะครับกรณีเช่นนี้ก็ไม่ต้องรับผิดตามมาตรา 59 ก็คือไม่มีเจตนานั่นเอง แต่ขอย้ำนะครับในเรื่องของการคนนอนละเมอคนเป็นโรคลมบ้าหมูชักหรือว่าถูกผลักอะไรต่างๆนะครับถ้าตนเองนั้นคาดหมายได้หรือว่ารู้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่มีการระมัดระวังนะครับกรณีเช่นนี้ ก็อาจจะต้องรับผิดฐาน ประมาทก็ได้ เช่นนะครับนายดำขึ้นไป บนตึก10ชั้นนะครับเพื่อฆ่าตัวตายโดดลงมานะครับ ทับ ขาของนายเอครับ นายเอขาหักเลยปรากฏว่า นายดำนะครับที่โดดลงมานั้น ไม่ตายถ้าตายแน่นอนผู้กระทำผิดก็ทำไมครับ ผู้กระทำผิดก็ตายคดีอาญาก็ระงับใช่ไหมครับแต่ว่ากรณีที่นี้ตั้งใจฆ่าตัวตายโดดลงมาจากตึกนะครับปรากฏว่าตัวเองนั้นไม่ตายดันไปทับคนอื่นขาหักอีก กรณีเช่นนี้นะครับ ต้องรับผิด ฐานประมาททำให้ ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายนะครับดังนั้นต้องระวังด้วยนะครับ แต่ถ้าปรากฏว่า นายดำขึ้นไปตากผ้า ปรากฏว่าตากผ้าอยู่ดีๆนะครับแดดแรงมากก็เลยหน้ามืด หล่นลงจากตึกนะครับ ทับขาของนายเอขาหัก ก็จริงเหมือนกันเลยใช่ไหมครับกรณีแรกก็คือตั้งใจฆ่าตัวตายก็เลยโดดลงไปเลย โดนคนอื่นขาหักกรณีนี้ถือว่าประมาท แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจฆ่าตัวตายแต่ว่าขึ้นไปทำกิจกรรมบางอย่างบนตึกไปตากผ้าไปทำอะไรแล้วแต่นะครับแล้วเกิดเป็นลม ก็เลยหล่นจากตึกมาทับคนอื่น ปรากฏว่าคนที่หล่นนั้นไม่ตายนะครับแต่ว่าไปทับคนอื่นนะคนอื่นขาหักกรณีเช่นนี้ ต้องรับผิดทางอาญาไหมครับ ก็ต้องดูว่ารู้สำนึกหรือไม่การไปฆ่าตัวตายนั้นรู้สำนึกในการที่กระทำนะครับ แต่เนื่องจากไม่ระมัดระวังโดดลงมาโดนคนอื่นขาหักก็ต้องรับผิดฐานประมาทแต่กรณีไปตากผ้าและเป็นลมไม่รู้สำนึกก็ไม่ต้องรับผิดตามมาตรา59แต่ระวังไว้นะครับแผนซ้อนแผนสมมติว่า นายดำต้องการฆ่านายแดง เห็นนายแดงอยู่ข้างล่างตึกก็เลยวิ่งขึ้นไปบนตึกแล้วกระโดดลงมาทับนายแดงถึงแก่ความตายนะครับนายแดงอยู่ข้างล่างนายดำอยู่ข้างบนนะครับโดดลงมาจากตึกนายแดงตายกรณีเช่นนี้โดดลงมาจากตึกเช่นเดียวกันแต่ว่าทำไมครับ มีการคิดมีการตกลงใจรู้สำนึกในการที่กระทำเป็นยังไงครับ เป็นเจตนาเลยนะครับกรณีนี้ ดังนั้นต้องดูข้อเท็จจริงเป็นกรณีไปนะครับก็ตัวอย่างที่ผมยกไปก็จะอยู่ในเอกสารประกอบการติวนะครับดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือ มีการคิดตกลงใจที่กระทำความผิดหรือไม่ ถ้ามีการคิดเช่นตั้งใจจะโดดลงมาใส่แดงมีการคิดใช่ไหมครับคิดตกลงใจที่จะกระทำความผิดให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งกรณีเช่นนี้เป็นอะไรครับ เป็นเจตนา ตามมาตรา59ต้องรับผิด ตามประมวลกฎหมายอาญาแต่ถ้าไม่มีการคิดตกลงใจ ใช้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น ขึ้นไปโดดตึก ขึ้นไปตากผ้า กรณีเช่นนี้ต้องดูให้ดีว่าเขาประมาทหรือไม่ ขั้นตอนแรกไม่เจตนาแน่นอนใช่ไหมครับเพราะเขาไม่มีการคิดตกลงใจแต่ว่าการไม่มีการคิดตกลงใจนั้นต้องดูว่าเขาควรจะรู้หรือว่าควรที่จะใช้ความระมัดระวังหรือไม่เช่นเคยเป็นโรคอยู่แล้วและยังฝืนไปขับรถ หรือว่าโดดลงมาจากตึกตึกข้างล่างนั้นมีคนอยู่อาจจะโดนคนก็ได้ตรงนี้ควรที่จะใช้ความระมัดระวังแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ความระมัดระวัง เมื่อเกิดผลเสียหายแก่ร่างกายหรือทรัพย์สินก็ต้องรับผิดฐาน ประมาทนะครับแล้วแต่กรณีนะครับแต่ว่าในกรณีของทรัพย์นั้นประมาททำให้เสียทรัพย์ไม่มีนะครับต้องระวังไว้นิดหนึ่ง ดังนั้นตรงจุดนี้นะครับ ทวนใหม่ครั้งความรับผิดทางอาญาก็มีอยู่2อย่างเจตนาหรือไม่ก็ประมาทแต่จุดที่สำคัญคือต้องรู้สำนึกในการที่กระทำด้วยนะครับ